มาแล้วเว้ยโอ้เกม
มาไม่ อ่าเลยมึงตัดไม้เลยตอนอื่นตัดไม้
บังมันเฮียบังมันร้ายเราต้องตัดไม้ครับ
เรามาก่อฟืนให้แบบตอน
โจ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 
เราต้อง เราต้องทำให้แคมป์ตอนต้อง ไปใส่ฟืนให้มัน
พูดอะไรเนี่ย
เออเอาไปเอาเอาไม้ไปใส่เตาอ่ะให้มันแบบให้มันขึ้นเวลตันไวๆอ่ะจะได้แบบไม่ต้องมีปัญหาเรื่องนี้
อ่าอันนี้อะไรเนี่ยไอ้เฮียกูเจออะไรเนี่ย
เจอใจกูเอง
เจอเอเลี่ยนเป็นกูเจอเอเลี่ยน
อืม เรื่องสองแล้ว
เป็นกูเจอเอเลี่ยนกูเจออะไรไม่รู้
อ่ะมึงเก็บอันนี้มาดิเก็บเศษเหล็กมาให้หน่อย
ในเศษเหล็กวะ
ไปหาดิเดี๋ยวกูเก็บก็ได้มามึงมึงทำอะไรก็ทำไป
เออกูผจญภัยไม่อยู่เลยไอ้เฮียที่นี่ไม่สนุกเจอถ่านวะ
เอามาใส่โอ้โห
มืดแล้วเว้ยเราอย่าไปกลัว
อย่าไปกลัวมันก็แค่มันก็แค่กวางไม่ใช่เหรอ
อย่าไปกลัว เออมือคือกวางแต่กูวิ่งละ อุ้ยตัวจริงไหมเป็นตัวจริงเว้ยเฮ้ยเป็นเฮียอะไรอ๋อวิ่งหนีไปละโอ้เชียหมาเต็มเลยเฮีย เฮ้ยกูเจอบ้านโอ้เชียหมาหมาเฝ้าบ้าน
เท้ากระต่ายไหม
อะไร
มีเท้ากระต่ายไหม
ไม่รู้ตอนนี้กูเจอแล้วกูเจอกูเจอเจอกล้องกูเจอกล้อง
มึงเอามาเลยมึง มากูขอกูขอไปหา
เฮ้ยได้ยาวอ่ะเอาเชี่ยมึงมาตอนไหน เว้ยหมาหมา
หมามีกี่ขาสี่ตีนเดินมา
เฮ้ย โอ้โหพ่อมึงไอ้เหี้ยเจอเจอโจดเจอโจด
ฆ่าดิ
ถึงกูเจอโจดกูไม่มีอะไรจะฆ่ามัน
อย่าไอ้สัตว์เอ้ยขวานเปลี่ยนที่ไหนเลย
<laughs> วินกูเจอโจดปินลุมตีมันดิ
ถามมึงอยากมึงอยากได้เหรอรอดรอดเดี๋ยวกูรอดไป
เออเอออ๋อ ปินมันมันฆ่าได้เว้ย
ไอ้สัตว์มึงดูขวานเราตอนนี้ดิมึงดูขวาน
<coughs> เอาฆ่ามันได้เว้ยแล้วกูหลงมาที่ไหนเนี่ยกูกูไปยาวแล้วทีนี้กูเจอห้องน้ำห้องน้ำกลางป่าไอ้เหี้ยเจอหีบด้วยไอ้เหี้ยห้องน้ำมีหีบอุ้ยอุ้ยเจอหอกเจอหอก
มึง หอกดีดีมึงเอามาฟันเลย
กูแทงโดนกูแทงแน่นี่มีอะไรเปล่าเฮ้ยเจอ
กูเอาสายไปฝากกัน
เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเจออะไรไม่รู้เจอตู้ไอติม
มึงกูหิว
หิวก็กินดิไอ้เหี้ยกูก็หิวแม่งวิ่งอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยกลางคืนแล้วเว้ย ไปแล้วจ้าไอ้เหี้ยไม่มีอาหารเลยเฮ้ยไม่ใช่ตู้ไอติมนี่หว่ามันคือไมโครเวฟไม่เห็นบวกเลยหรอว่าแดกไปไม่เห็นเป็นอะไรเลย
ได้ไหม
เว้ยเสียงเหี้ยอะไรวะกูไม่มีอาหารกินเว้ยกู
กูเลิกทำ
เดินเก็บแครอท
กูไม่ได้ปิดวิ่งเลย
เก็บแครอทแดก
สวยกูมีไอ้กินแล้วมึงทำไมเราไม่มีไม้ใส่อันนี้เลย
ไม่ได้ตัดก็เดินออกไปตัดดี
ตัดไปได้
อุ้ย เสียงเหี้ยอะไรวะมันอยู่ได้นานเว้ยกองไฟ
เราต้องทำให้มันขึ้นเวลหกเร็วๆอ่ะเชื่อกู
แป๊บ แดกแครอทกัน กูฆ่าโอ้ชิตหมาหมาตามึงอย่าวิ่งไปตรงนั้นดิไอ้เหี้ยเก็บเนื้อแล้วไป
ไปเก็บ
โปโปโปเก็บเนื้อไม่มีขากระต่ายวะกูมีขากระต่าย
เดี๋ยวถ้าร้านค้ามาค่อย
เจอขากระต่ายอีกแล้ว
อ่ะมึงใส่มึงใส่อันนี้ก็ได้
อะไรตัดไม้เว้ยทำงานทำการ
มึงก็เอาเหล็กไปย่อยเดี๋ยว
อะไร
เอาเหล็กไปย่อยดิมึงเอาวางไว้ทำไม
ให้กูเอาอะไรกูเอาอะไรเหล็กอะไรกูตัดไม้อยู่
มึงเอาเหล็ก
อุ้ยเจอเจอโจทย์อีกแล้ว
กะจะกดเด็กแต่เสือกโดนเด็กกด
นี่ไงเด็กเด็กร้องไห้โอ้ไม่ จอนนี่ มันชื่ออะไรวะมันชื่อไดโน
ไดโนพาร์ค
ไดโนพาร์คเฉยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไม สีเขียวอ่ะเฮ้ย ยู เอฟ โอ ไอ้เหี้ยเอเลี่ยน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอเลี่ยน
ขุดไม้หิวอะครับ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยทำไมมันออกมาเดินอย่างเงี้ยเป็นคนป่ามันออกมาเดิน
ตอนนี้มึงเอาทำไมมาปลูกไว้
เอเลี่ยนมาเอเลี่ยนมาเฮ้ย ยู เอฟ โอ เป็นเหี้ยอะไรอะ เฮ้ยทำไม ยู เอฟ โอ มันหมุนอย่างนั้นวะไอ้เหี้ยมันจะมาตีเราหรือเปล่า กูถือหอก
กูทำมันนี้ดีกว่า
ยู เอฟโอมันตกเว้ยกูไปหา ยู เอฟ โอ ละ ไหนวะ
มันตกมันจะตกได้ไง
นี่ไง นี่ ยู เอฟ โอ ไอ้เหี้ยเอเลี่ยนมีเอเลี่ยนไอ้เหี้ยมันถือปืนด้วยเอเลี่ยนปิ้นอัปเดตใหม่
ไหน อามลำ อามมันไม่มีของอาม
ของอะไรมันถือปืนไอ้สัตว์เข้าไปก็ตายห่า
ถือปืนเลยเหรอ
เออเป็นปืนอะไรไม่รู้ปืนเอเลี่ยน
มึงว่า
เว้ยหมามาไอ้เหี้ย
ตอนนี้เราว่าเราต้องโดนเลย
เอากูไหม่ล่ะเอากูไหม่ล่ะเอาดิเอาดิ กูเป็นมวยแล้วเว้ยอืม แล้วมึงไม่ปลูกล่ะ
มันไม่มันจะขึ้นเอง
มันไม่ขึ้นเองเราต้องปลูก
ขึ้นไอ้เหี้ยมันขึ้นทุกสองวัน
กูปลูกละ มันจะได้โตไวๆเฮ้ยมันมาแล้วเว้ย
ห้ามดิ
มึงแน่เหรอวะ
กันมาดิว่าเอามึงแน่จริง
ก็มาดิวะก็มาดิวะ
เห็นนี่ไหม
เฮ้ยแล้วทำไมมันเดินเข้ามาอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมกวางแม่งเดินเข้ามาวะ
โอ้ยเหี้ยมึง
กูแทง กูแทงโอ้ยกูจะตาย เฮ้ย
เฮ้ยสวยสวยสวย
ดอกตังเก็บแม่งเลย
แบบ
ไอ้เหี้ยกูจะหลุดกวางแม่งวิ่งเข้ามาไอ้เหี้ยกูจะว่าเอาเชี่ยแม่งฝนตก
อ่ะเราก็เอาไม้มาเก็บในอันนี้มันจะหายมันจะหายเปียก
ใช่อ่ะ
ใช่ใช่
ฝนตกอีกแล้ว
คืนนี้คงดาวก็คือได้ อยากให้กูแบกนะ กูไม่อยากแบก
กูแบกเว้ย
นี่ เห็นไหมแห้งแล้วเนี่ย
กูเดินทางละเดินทางต่อไม่รอแล้วนะ
เราทำไมให้ไอ้บ้านนะอ่ะมึงอย่าเพิ่งเดินทางก่อนมึงมึงตอนนี้เอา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 ตัวให้รอดก่อนตอนเนี้ย
นี่ไงเอเลี่ยนโอ้มันถือปืนอะไรปืนเอเลี่ยนปืนมะนาวต่างนุชแล้วทำไมมึงไม่เอาเข้าไปเนี่ยกระต่ายอยู่ในน้ำนี่กระต่ายน้ำ
ใต้กับตาดอกแดกดอกแดก
อะไรอะไร
ไอ้ไม่เป็นไรเนี่ยเว้ย
หิวไหวฮะ
เดี๋ยวกูทำนี่ล่ะหม้อชาบู
หมอชาบูเฉย
มึงเล่นมันง่ายๆแบบเนี้ยเล่นง่าย
มันไม่ง่ายเว้ยเชื่อหม้อชาบูของใครกูแดก
ๆไอสัตว์ยังไอสัตว์กูโอ้ยเหี้ย
<laughs>
มามาเลยกูจะกินไอ้เหี้ยมึง มึงเอาไปช่วยเด็กไหม
เด็กอยู่ไหน
เดี๋ยวก่อนจะตามมาก็รู้
เดี๋ยวเราก็รู้
ไปเลยไหมตามมาตามมา
ไปเลยเหรอกูหิว
ตัวที่ โอ้ก็รอนี่ก่อนแครอทขึ้น
มึงก็รีบไป
มึงหาอะไรก็ได้ที่กินได้มาใส่อันเนี้ยมาใส่เนี่ยมาสามารถใส่ใส่อะไรก็ได้ฝากเอาไว้ในความ
อย่าลองดิ กูจะหลุดวันที่เก้าแล้วเว้ยหาได้ไอ้เหี้ยอะไรแดก
เดี๋ยว
<coughs> เดินเพื่อประหยัดพลังงานมึงวิ่งไปไหนเนี่ย
ไม่มึงกูจะฆ่าไอ้เนี่ย
มึงอย่าบ้าปิ้นมันมีปืน
กูก็มีเหมือนกันสัตว์
ปิ้นกูหิวมึงอย่ารีบ
ได้ศพมาหนึ่งตัวแล้ว
อะไรจอนจอนวิกอะ
มันทำมันมาทำหมากูก่อนกูจะกูต้องฆ่ามัน
กูแดกข้าวเดี๋ยวกูไปช่วยพระเอกมาแล้วเว้ยพระเอกมาจบได้เอาไอ้เหี้ยกูหลงทางไปทางไหน <coughs> กูบอกแล้วมันมีมันมีปืนเลเซอร์
โอ้ยปืนเหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ย อ่ะมึงก็ดิ
ล่อเหี้ยอะไรเดี๋ยวกูก็ตายกูมี bandage กระสุนมึงหมดเหรอลุมแทงมาดิลุมแทงแทงแม่งเลยไอ้สัตว์กระหนกเว้ยเอาไปเจออะไรเนี่ย
เฮ้ยงั้นกูจะ เออ ลุก ตัด อ้าว
อะไรอะไร
อะไรอ่ะ
อะไรมึงเป็นอะไร
ไหนอ่ะอุ้ยกูกูอยู่บนยานมัน
ชิบหายละ
ตาม
อุ้ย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 
อย่า
อุ้ยเฮียแรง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 มาดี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 กูเก่งนะเว้ยนี่ไงใช้เทคนิคหลบหลังเสาไอ้เหี้ย
มันจะตายมันจะ ไว้เก็บศพไว้เราเราจะไปเผา
ต้องเก็บศพเอาไปสแกนปิ้นมันต้องเอามาสแกนมันสแกนไม่ได้มันต้องเอาตัวใหญ่มาสแกนเออนี่ตัวใหญ่ๆเนี่ยเออ
ไม่รู้อ่ะ
เออก็จะยินยินหน่อยกูแค่บอกมันมีปืนนะเว้ย
เอ้ยสัตว์
กระหนกเว้ยกระหนกเว้ยปิ้นถอยถอยมึงจะตายเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเยอะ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 
สัตว์ กูฟันของตายดูดูดู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเอาเชี่ยมีฝนตกด้วยเหรอเนี่ยปิ้นใครช่วยมึงอะเดี๋ยว เทคนิค Blox Fruits
อะไรเอ้มันม
มันตีไม่ทะลุปิ้น
ันอัปเดตแล้วเหรอ
มันไม่ทะลุเอาเชี่ยโดนเปิด ปิ้นกูช่วยมึงเดี๋ยวมันตายแล้วเนี่ย
มึงกลางคืนจะมาแล้ว
เอาหวยเอ้ยวิ่งดิวิ่งดิเหรอเฮียอะไร
กลับบ้านกลับบ้าน
วิ่ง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 
กลับ เดี๋ยวค่อยมาใหม่เดี๋ยวค่อยมาใหม่
เดี๋ยวค่อยมาใหม่ไว้ก่อนเฮ้ยเชี่ยมืดแล้วไว้ก่อนเลย
ถอดยังมึงอาหารจะหมด
อะไร ยังยังยังเหลืออีกเยอะเอาเชี่ย
สวยสวยแครอทสวย
เด็กจะตายแล้วเนี่ยน้องไดโนน้องไดโนพี่กำลังไปช่วยเอาไม้หายไปไหนหมดวะมึงเอาไปใส่หมดเลยอะ
แครอท เอาไปกินนะเอาไปกิน
ไหนเชี่ยอะไรเนี่ยคุณนั่งเลย
ฝากเอาไว้ในครัว ในอ
อย่าลองดีเยนมี การทำอาหารวะมีเทคนิค
บอกแล้วเสียน
เสียนจัด
เฮ้ยอะไปใหม่เราก็ได้เนี่ยเราถ้าเตรียมอาหารมันด้วยเนี่ยเตรียมอาหารมันด้วยว่าขาดเนี่ยเลยมันกินข้าวไหม
อ่ากูไม่มีอะไรจะแดก
ก่อนเราไปบุกอะเราเราต้องตัดไม้ก่อน
ก็เราไปบุกกูฆ่ากระต่าย
กูมีอาวุธใหม่ละ
กูจะกินกระต่ายตุน
แต่มันจะมีข้าวกันนั่นแหละ
มันไม่มีค่าเท่ากันหรอกเว้ยกูอยากลองเมนูใหม่เฮ้ยมึงเอาไปไกลๆดีเนี่ยเอาแล้วกูจะต้มยังไงเนี่ยอ๋อนี่กระต่ายตุนกระต่ายกับต่อดอกแดกดอกแดก
มึงเราเร็วมันยังปาล์มเรายังไม่รู้ให้น่ะไม้เนี่ย
ไปกูแดกกูแดกไปไปแล้วกูไปตีกูไปตีแม่งละแล้วกูมาถูกทางเลย
มึงอย่าเพิ่งไปเรา อาร์มอย่าเพิ่งไปเราฟาร์มของก่อนดิ
เออเราไม่ต้องฟาร์มมันง่ายๆเว้ย
เรา มึงไปข้างบนไม่ใช่เหรอที่เราบุกเมื่อกี้อะ
เราต้องไปทางไหนเนี่ย
คนไม่
เอาเฮียหลงหลงทางเลยไอ้เฮีย
เรามีเวลาสองนาทีอาร์ม
ไหน มันไปทางไหนมึงก็พากูไปดิ
ทางนี้ดูแผนที่หน่อยเพื่อน เดี๋ยวขอกินองุ่นก่อน
เราวิ่งไปเลยเว้ยเราไม่ต้องดูแผนทงแผนที่อะไรเราจำได้แล้วไหนอะกูวิ่งมาไม่เจออะไรอ๋อนี่ไง เจอละเจอละ
บุกแม่งเลย
บุกแม่งเลยเว้ย
กูเอาดาบมาแล้วมึงอยู่ซ้ายวะมึงเอามาเลยมึงเอามาเลยปังปึ้งปึ้ง
เจอกู เอ้ ยไอ้เชี่ยนี่มันยังไม่ตายเอามาสแกนเอามาสแกนเอ้าไอ้เชี่ยเราจะสแกนกูทำเหี้ยอะไร
เอ้ยเอ้ย นี่
สแกนดูดิเปิดขึ้นมาอุ้ยอุ้ยเหี้ยมีตัวข้างบนด้วย
อุ้ย
ปินมึงมีปืนไหมเนี่ยมันมีตัวข้างบนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
สวย เอา
แรงด้วยไอ้เหี้ย
ตามมา
ปินมึงไปไหนวิ่งกลับวิ่งกลับ ปินมึงจะตายนะ ไอ้เหี้ยเกือบตาย
ไปทำเสร็จแล้วอามอามอย่าเพิ่งไปเราเลือกกูขึ้นก่อน เราไป
อุ้ยอุ้ยเชี่ยโดนยิงโดนยิง
ไปกัน กูว่าเราไปไปฟาร์มหาเป็นก่อนเถอะไม่ไหวแล้ว
มึงไปไหนปินมึงแทงเกินบางทีอ่ะ มึงอยู่ไหน
เดี๋ยวกูตามออกไป
เอาเชี่ยกล่องอะไรเนี่ยแล้วมันบั๊กอะไรอีกโอ้ยจะว่าเฮ้ยเจอเจอขวานว่ะเจอขวานดี
มันมัก เฮ้ยขวานดีอยากได้ปะ
กูไม่ให้ไงเพราะกูอยากตัดไม้
มันก็ไปตัดเลยคนเดียวเลย
เพราะกูนี่แหละราชาตัดไม้
กูมีกระสุนไปแล้วอาม
อย่าเพิ่งไปกลางคืนมันจะกลางคืน
เฮียไม่ทันแล้ว
ปิ้นมึงกลับบ้าน
ไม่ทันแล้วอาม
ไม่ทันอะไรปิ้นมึงกลับบ้าน ปิ้นมึงเป็นไร
กูโดนหมากัด
ปิ้นมึงกลับบ้านเร็ว
อามกวางอยู่ข้างหลังกูไหม
ๆไม่กวางมันอยู่กับกูมันวิ่งไปหามึงแล้วน่ะ เอ้าหายไปแล้ว
หาย ไงโดนพลังไฟฉายยิ่งแรงเข้าไป
กวางผีอ่ะ
สวยมีศัตรูให้เนื้อให้กูกินอยู่
เอาศัตรูเนื้อกูหรือเปล่า
ไม่สนใจ
ไม่สนใจ
มึงเอาไม้มาใส่เตาหน่อยอาม
กูตัดมาใส่แล้วเว้ย มึงอ่ะฆ่าแต่ตี
ทำแปลงผักเพิ่มตอนเนี้ย
กูจะทำซุปแครอทซุปหน่อไม้เอ้าเชี่ยกูไม่ได้เก็บมากูไปกดกินไอ้ควาย
นี่มันโง่จริงๆเลย
กูให้ควายยังวะ
มีแขวนบัฟ double buffalo เลย
โอ้ย
ตาม เราจะไปเอานี้ไหม เดี๋ยวกูเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปนั่นน่ะไปไปไปเนี่ยตามมาตามมา
ไปไหน
ไปอันนี้เราจะเอาดาบ saber มาให้มึงไงดาบเอาดาบ saber ให้สองไง
เฮ้ยเสียงอะไรวะมีม้าด้วยอะ ไหนดาบเซเบอร์ ดาบเซอร์เบ้เอ้านี่กล่องก็มีเก็บกล่องก่อนโอ้เชี่ยฟ้าผ่า โอ้ยเจอเพชร ปิดมึงจะตายอีกแล้วน่ะ เฮ้ยนี่อะไรอะเลเซอร์แฟนบูปินปืนเหรอ
อะไร
ปืนปิ้นมันคือปืน
อ๋อ เออ มันเป็นกับดักอ่ะ มันเป็นเลเซอร์อะมันตัว
แล้ว แล้วมันเปิดยังไงเนี่ยไอ้เนี่ย อุ้ยเหี้ยฟ้าผ่าเกือบผ่าหัวกูตาย
เป็นตัวเลเซอร์
ปินเก่าเถอะกูว่าฟ้าจะผ่าหัวกูตาย alright alright อุ้ยเหี้ยฟ้าผ่าใส่หัวกูเกือบตายและกูหลบไอ้เหี้ยฟ้าผ่าปินฟ้ามันจะผ่า
ไม่พาไม่ตายหรอก
แม่งผ่าใส่กูสองรอบเนี่ยเนี่ยเนี่ยอุ้ยเหี้ยเกือบตาย
มึงไปหลบไหม
กูหลบอยู่เนี่ยมันผ่าใส่กูแล้วกูกระโดดไปมาไง
มึงเป็นลิงนะ
แล้วกูกิน กินซุปแครอทไอ้เหี้ยผ่าใส่กูสองรอบกูจะบ้าผ่าใส่กูสามรอบ
กูบอกแล้ว
บอกอะไรครับไม่เห็นบอกเลยไปตีไปตีมนุษย์ต่างดาวได้ปะ
อ่าเฮียไฟมันจะดับเนี่ยมึงเติมไฟก่อนไอ้เฮียไฟจะดับจริงๆไฟก่อน
<laughs> ปิ้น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 ไหนต้นไม้
ไม่ ไปหาถ่านมาเติมไฟก่อนไอ้เฮีย
มันยังไม่ดับเลยมันเหลือตั้งสามสิบ
โอ้โหสามสิบมึงประมาทไม่ได้
ประมาทได้เว้ยกูมีขวานดีเว้ย
มึงกูพา มีรางสังหรณ์ว่ากูเด้งออกเกมกูกูค้ามาก
โอ้โหสภาพ
จริงๆกูมีรางสังหรณ์กู
อย่าพูดอะไรแปลกๆดิเป็น
กูนั่นคือสวยมากเจอนี้ละเราเจอสิ่งที่พอยื้อชีวิตเราได้แล้ว
อะไร
น้ำมันไง
เออมึงยิงอะไรเนี่ย
สวย
อุ้ยดรอปสร้อยคอ
เราทำตัวเราทำตัวนี้ได้ แล้ว
เออเออหมาหมาเลื้อนหมาเลื้อน
มึงเราไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
หมาหมาเลื้อนไอ้เหี้ยวิ่งมาแต่ไกลเลยเหี้ย มันแลกมันอะไรยังไงเนี่ยไม่มีคนมาขายเลยวะปิ่นแล้วมึงไปตีอะไรเนี่ยแล้วก็ไม่บอกกู เดี๋ยวก็ตาย กูแทงกูแทงนี่ไง และกูแดกแดกแดกไม่ได้ อ๋อแดกได้ละ
มึงเอาศพไปเผา
เดี๋ยวมันเปิดอะไรได้หรือเปล่า
เหี้ยค้าง
โอ้ย ปิ่นกูเจอหีบกูเจอกูเจอหอกเอาไหมเนี่ย
ไม่เอากูมีจังหวะนี้อยู่
กลางคืนจะมาแล้ว
เราต้องเราต้องสนด้วยเหรอ
เราต้องสนดินั่นไงนั่นไงกูว่าแล
อ๋อเหี้ยอ้ำ นั่นไง้
ว
อ้ำถ้าเราอยู่อย่างนี้อ่ะเราเราจะไม่ตายอ้ำเรามันมันมันไม่มันเข้ามา
อุ้ยเชี่ยแรงจังอะ
มันเข้ามาไม่ได้อ้ำมัน
เชี่ยเกือบตาย
เฮ้ยไส้แดงเหรอไส้แดงเหรอ
เออเว้ยเอ้า เดี๋ยวบอกเข้ามาไม่ได้วะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันสมอตมาเหรอไม่ยากทำไมไอ้เจออะ
เดี๋ยวบอกเข้ามาไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเราเล่นใหม่ไหมเดี๋ยวเราเล่นใหม่ไหม
เดี๋ยวบอกเข้ามาไม่ได้ไอ้เหี้ยแม่งเดินมาตัวบักเอฟเลยไอ้เหี้ย